อ่า
บรรยากาศมาตามแนวทางเล่าขาดปัด
มาเนี่ย แต่วันแต่วันนี้เรียกเรียกเรียกเป่าเนี่ยสองตัวเนี่ย
ฮะ
เรียกเป่ามีนี่วันนี้ก็เนี่ย
เจ้
อืม
โอ้แห้งหน่อยโลกตัวนี้
มาทำเก่าละแล้วจะเป่าได้สองตัวเนี่ย
เออ
เป่าได้สองตัว
เอาพี่น้องวันนี้มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วบ่
ก็ตามพอดมอง
อืม
เล่าขาดปัด
เอ้ยขาด
เนาะ
อืม
ขาดขาดแต่ว่าผมมีเงิน
เข้าแต่เลขวิ่งเมื่อคืนนี้โอ้เสียดายเลยพระเจ้าคู่หลุด
<laughs> เอาวันจันทร์
ไม่ขาดแต่ว่ามีเงิน
อ่าวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะเข้า
อืม
ไปกินเนี่ย
วิ่งหนึ่ง
กินไปไหน
เข้าวิ่ง
เพิ่นให้หนึ่งหกพี่น้อง ออกหนึ่งเก้า
โอ้
ไม่หรอก
ย
โอ้ย
วิ่งเนี่ยวิ่งวิ่งกับสี่
เออ
อ่า
เอาเป็นจัง
วิ่งกับสามถึงวัน
ให้
ไดที่จังให้
ให้
เอฟ ซี ผิดหวังคักแต่ซะเด้
เออแต่ว่าหนึ่งอยู่เพิ่นอ่าแต่ว่าจับคู่ชุดจับคู่หลุด
อ่า อืม
นะ
เรียกหมาเรียกหมา
เออ
สิบสามที่ผม
ชุดจับคู่หลุด
สิบสามกับแววข้างหน้าพุ่น
เอ้ย
เนาะหนึ่งสามแปดเด้
จะมาจะมาก้อนบอกส้นสามบอกกลาง
<laughs> โอ้ยพุ่นพี่น้องเอ้ยนางอยู่พุ่น
นี่ผมไก่
เออ
เอามื้อนี้
นั่ง คำนวณให้แล้ว
ขีดขีดเขียนเขียน
เอาสิบสามตัวเดียวเลยมานี่
เออ
ฮะ
สิบสามตัวนักสิบสาม
ตัวเก้าดิบ่สิบสามหมู่บ้าน
เอาเป็นจังได
เรียกว่าไปดิเฮ้ยว่าไปดิว่าไปดิเรียกว่าไปดิ
หมูไป
เป็นจังไดให้มาสามงวดสี่งวดเลยนี่อยู่สิบสามอยู่นี่
เอา
มันมันมันแม่นบ้านบ้านกัน
เออให้มันออกคือแปดศูนย์เด้อเนาะเพิ่นให้
เออ
มาแล้วมันมันมันไปเดี๋ยวไปที่แบบเก้าได้เก้า
เพิ่นให้ เพิ่นให้แปดศูนย์แปดศูนย์บังไทย
ตั้งสามรอบติ
มัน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 ไปที่พามเก้าเก้ามีหนึ่งมีสามก่อนเหรอมีหนึ่งมีสาม
ทั้งสามหลอก มีหนึ่งมีสาม
ดีวิ่งเงี้ยหนึ่งกับสาม
อ๋อวิ่งหนึ่งกับสาม
เอางวดประจำวันที่
พูดสิบสามอืมสิบสามเอาที่สามเหรอ
สิบสาม วันพุธที่สิบสามได้อพี่น้องเด้อเล่า
วันพุธที่สิบสาม
ได้สิบสามเอาที่สามแหละ
ขาด <laughs> วันพุธที่สิบสามออกสิบสามพร้อม
เอาที่สามเอาสามเลยที่สามเลยตัวเดียวเลย
ห้วย
อืม
ปาโทษปาโทษน้ำแล้วน้ำอีก
เอาแค่
อ่า
คือแปดศูนย์เนาะ
นี้แหละ เวลาให้
เออ
แปดศูนย์ออกได้ดีเด้
เนี่ยเวลา
อื
ผมบ่แน่ได้อพี่น้องเด้อนี่แหละ
ม
เลยเป็นยังเลยเป็นยัง
เลขฝันประกอบบ่ฝันประกอบบ่
นี่ฝันไป
หืม
มีฝันบ่
เออฝันอันนี้ก่อนเห็นอันไปอันอันพระไหมพระไหม
ฮะ
อันเป็นเป็นของเก่าไหม
ไป
อะ
พอแล้วมาจมแล้วมึงมันเปียไม่ใหญ่มันเป็นของเก่านะ
อ่า
พุทธรูปว่ะ
มันเป็นใครเป็นคนให้เงินนะ
ฮะ
มันเป็นเป็นแค่เงินไหมจมไหมพอเราไปจมมึงมันเปียมาเลยจับมึงเป็นเงินเป็นเงินไหมอันขึ้นเงินบาทบาทบาทเท่าไหร่ไหมเป็นเงินเงินนะไปจมนะไม่เปีย
อ่า
ไม่ไปจับมาเมืองมันเป็นมันเป็นมันจมแล้วมันคือเปียได้นะ
โอ้เงินห้าบาท
เงินเมื่อเป็นค่ายไปเคียงเงินนะไปต้มนะมันเปียมากเป็นก้อนเลยเป็นก้อนเลยจับมาคือมันเปียไปเห็นนะ
โอ้เครื่องเงินเครื่องเงิน อ่า
จับน้ำแล้วจับมันเป็นเปียเลยมาน้ำมันสินะ
โอ้บ่เห็นเลขตีเลย
หืม
บ่เห็นเลขเห็นเบอร์บ่
เห็นอยู่เห็นไป
ฮะ
เห็นอยู่แต่
เห็นอยู่
อืม
ว้ายพี่น้อง
นี่จะได้ละ
เอาเอาเอาอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าหาเป็นรัฐบาลให้ใจเย็นมาซั่นเด้พี่น้อง
อืม
เอา
แนวทางลาวพัฒนา
มาตามเล่าก่อนพี่น้องเอ้ยบาทนี่คอยได้แล้วคอยได้แล้วพี่น้องกดติดตามไว้เด้อแสดงว่าคักขนาด เนาะเอาพี่น้องเอ้ย
นี่มา เอาใหญ่ๆเห็นไหมใหญ่ใหญ่แต่ต้องหา
ฮะ
เลขสามตัวบ่ โอ้สามตัวมีสามตัว
แต่ต้องหา มันออกล่าคือเอาแทบไปจากเราแปดต้องหาเลย
ฮะ
แต่ต้องหาคิดไหมนะ
แปดสองห้า
แต่ต้องหาคิดไหมนะ
แปดสองห้า
อืมคิดไหมนะเอาแทบล่าไปจาก
สิออกไทยออกลาวบ่รู้แต่ว่าตัวนี้
เออเออ แต่ต้องหาได้สามตัวเลย
ปาดโทษปาดโทษพี่น้องเอ้ย
มาเป็นเข้าไปขี่เราดิเขาไปไปไปมามาตามนั้นเนี่ยตามเขาบอกไว้
เออ
เห็นมันเห็นมันหาตัวเดียวปะ
อ่า
ออกมันบอกเนาะบอกล่าบอกเนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ยบานนี้
อย่าไปต้องหามันออกล่าเอาแทบไปจากไม่ต้องหา
แปด แปดสองห้า
อ่า
ออกแทบล่าไปจากเลยไปจากเลย
บ่รู้ว่าสิออกไทยออกลาวเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า
บ่จากบ่ทราบ
มีสุกระดาษ
คือคือเพิ่นฝันเพิ่นฝันเพิ่นฝันแอดมินก็เลย
ไม่ไม่ไม่ฝันมันคือมันคือมาบอก
ฮะ
คือมาบอกตัว
โอ้ยไหน
คือคือมาบอกคือบอกเนี่ย
ไอ้เขียนว่าบอก
คือบอก
ไผขึ้นมาบอก
เอาคือบอกเคยเห็นมาประมาณแปดบ่เอาแปดสองบ่แปดแปดเอาเจ็ดแปดเจ็ดแปดบ่ แปดต้องหาคือบอกเนี่ยบอกตรงเลยมัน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 เป็นป่าบอกเลย
มุดดินขึ้นมาบอกติ
เออนี่แหละแปดต้องหา
ป๊าด
แปดสองห้าพวกกบมาแล้ว
อืมมาออกเลขให้เล่าไปยังเขาจะเมื่อกี้ตามนั้น
เออเอาพิจารณาเอา
ไม่ใช่ คิดเอาเองคิดเอาแค่มันมักกัน
แต่ว่า
มักกันซื้อ
คัดออกลาวก็สิออกวันที่สิบสามนี่เด้อพี่น้องเด้อ
วันแล้วเอาสิบสามแล้ว
เออขั้นออกไทยก็สิวันที่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อ
สิบหกดิ
มุดดินขึ้นมาเลย
อ่า เห็นไหมเห็นไหมอย่างว่าเห็นว่าอันอันหกอันสองบอกเห็นบ่
ป้า อ่า
เอาอย่างก่อน
ออกยกขาน่ะ
เอาเอาเอาอย่างเอาอย่าง
ออกหกสอง
สองไหม
อ่ะคือกันแหละ ตัวเดียวกันเลยไอ้
งวดนั้นนั่นตัวแดงจึ้ง
แปดสอง
แต่ต้องหาใหญ่
ครึ่ง
แปดสองห้า
ป้าพี่น้องเอ้ย
อืมเอาคือกันเลยขึ้นมันขึ้นขึ้นขึ้นมันเลย
อืม
ขึ้นมันเลยคือกัน
คือกันเลยคือกันเลยกับหกศูนย์สอง
แปดสองห้า
เออเอาเอาคือกันเอาเดียวกันเอากันเดียวกัน
อืม
ปาโทษปาโทษ
ว่าล่างหรือว่าล่างว่าล่างอะไร
แปดสองห้า
อืม เอาเขียนไว้ก่อนเอาห้ามออกเล่าแ
เดียวกัน
อืม
ต่ว่าก็คิดว่า
เขียนไปซื้อๆแต่เขียนจะมาเขียนว่า
อ่าเอาไปพิจารณาแต่ว่าบาดนี้มาเอาเล่าก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิหมดเวลาก่อน อืม
อะไรไปต้องหายากก็คือกันผมเป็นหกสามหกสองสองหลังมากเลยเขียนเอา
เอาลาวขาดปัด
วิ่งหนึ่งเหรอ
หนึ่งกับสาม
วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่งกับสาม
เอาหนึ่งอะไรกว่า
อ๋อ
รองสามเน้นหนึ่งเน้นหนึ่งอีกแล้ว เด้อ
วิ่ง
ก็
พี่น้องเด้อ
หนึ่งกับสาม
ก็
ใครที่อยากให้เน้นคือเน้นหนึ่งวิ่งหนึ่ง
ว่าว่าตีมาสิเราบอกตีสามเอาสามก็
อืม
เอาให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะพี่น้องนะ
อย่าอย่าไปยาง อย่าไปยาง
ตัวเลขมีโอกาสมาแล้วก็หลุด
อ่า
ผู้ใดกับพิจารณาเมืองเอา
เห็นว่าขาลูกบอลรู้
อ่า
<laughs> เอา
รู้จริงกันเนาะ
งวดนี้ให้ เอฟ ซี สุมีโชคมีหมานำเด้อ
หาเพื่อมีโชคมีหมาน
เนาะ
ใจถือนะ
เพราะว่าเพิ่นก็อยากให้ถือคือกันบ่แม่นว่า
เออ
รู้สึกมันถือนะ
สูตรเพิ่นออกมาสิก็ว่าสิล่ะพี่น้องยามเข้าตรงก็เข้าตรงๆเลย
เออ
ว่าไปยังยังเทเทถือนะเขาบอก
เออ
อืม
นะ
เพราะว่า เพิ่นก็ลงทุนคือกันบ่ว่าเพิ่นบอกซื่อๆเพิ่นลงทุนเพิ่นที่ตาที่แรกเพิ่นหามาลงทุนเอง เพิ่นเข้าดีแอดมินได้ขอเพิ่น
อยากให้ถือให้ถือคนละจะให้ไหนมันจะเป็นนะให้น่ะ
อ่า
อืม
อย่าว่ากันอย่าว่ากัน
มองเห็นเนี่ยมองเห็นถือนะ
อ่า เอาวิ่ง
อืม
หนึ่งรองสามเน้นหนึ่ง
อ่า
ใครที่อยากวิ่ง
ค่ะเห็นว่าพี่น้อง
อ่า
สิบสามติดตีน
เฮ้ย
สิบสามติดตีนสิบสาม
สิบสามตัวเน้นเหรอ
สิบสามเนี่ยเอาเต็มเต็มเลย
เต็มตีนเลย
เอา
ว่าสีแดงพันได้ย่ายสิบสามอ่ะ
สิบสามสีแดงไปเลย
แดงแบบนี้
เอาเต็มเต็มเลยพี่น้องเอาเต็มพิกัดเลยว่าสัตว์เด้
เอา
เออ อัดหนักเลยพี่น้องใครที่ชอบเนาะ
เอา
หรือว่าใครงมหน่อยก็คือตัวเดียว
ค่ะ
ตัดเชือกไปด้วยพี่น้อง
อัดเชือก
เออแต่ว่าเพื่อกันความเสี่ยงสังเกตว่าเลขหน่อยๆตัวนึงดิพี่น้อง
อืม
นอกนั้นมีเป่าเห็นไหมมีเบิ้ลเห็นไหม
เป่าทั้งตัวเป่าทั้งตัวเอาเอาทั้งตัวเป่าทั้งตัวบนทั้งล่าง
อ่า นั่น
อืม
ถือว่าหน่อยเลยด้วยเนี่ยถือว่าหน่อยมากเลยด้วยเนี่ยไม่ต้องกลับด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะ จะได้เบิ่งเอา
อืม เห็นป่ะพี่น้อง
พื้นพื้นหน่อยก็นี่พื้น
เห็นไหม เออ โอ้
เอาเอาดีก่อนพี่น้อง
เอาทบทวนทบทวนทบทวน
นะ วิ่งหนึ่งกับสาม
เออ
เอาไปถอยไปตั้งหน้าที่แล้วเอาไปเห็นน้ำเจ้า
ยังไม่อันนี้เลย
เอาวะเอาขี่มันสวนกัน
สามสาม
เฮ้ย
ไม่ไม่เขาไม่ได้ปิดปิดแล้ว
สามสาม
ฮะ
สามสามศูนย์สาม
เออเอาเห็นป่ะพี่น้อง
อืม
หนึ่งสามเก้าสาม
เห็นป่ะสามสามศูนย์สามหนึ่งสาม
อ่า
เอาไหม
เก้าสาม
ไม่เห็น
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์เออ
ถ้าแปดศูนย์แปดต้องหาได้มันหมดล่างมันจะเอาเอาอะไรแง่หน่อยไปจัก
แปดสองห้านี่ อ่าแปดสองห้าหรือจะมา คือจะไงเลขถูกเลยพี่น้อง
อ่า
บ่แม่นเลยแม่น
ศูนย์หนึ่งหกนะ
บ่แม่นเลยแม่คุณไหมถูกไหม
นั่นแหละเผื่อมันมาสามแตกสามตัวไง
บ่อันนั้นเพิ่นไม่อยู่นะอันศูนย์สองไหม
โอ
โอ
มา
้
้
ตัวมามามาเลยก่อนมามาเลยก่อน
โอ้
เฮ้
อันนี้มันแปดศูนย์สองห้าก้อนมันก็เอาห้าก้อนในที่หน้าไหม
หกศูนย์สอง
หกศูนย์สอง
เออแล้วมันเอาเอามาเดียวกัน้
โอ ห้า
หก
มาเดียวกัน
มันขึ้น
หกศูนย์สองเลขขึ้นขาเพิ่นว่า
มาเดียวมาเดียวกันเลยมาเดียวกันอันเดียวกัน
เฮ้
อันเดียวกันเลย
เอามองหันตีนี่
มองหันมารัฐบาลไทยด้วย
มาเดียวกันมาเก้า
เอามือใดเจ้าสิบ่บอกใคร
นั่น
มาเก้ามาเก้า
เอาพี่น้องเอ้ย
โอ้เอาเช็คสองเลยให้มันออกแล้วจะไปยกด้วย
หกศูนย์สองเหมือนเพิ่นว่าตัวแดงจึงครึ่งขั้นขาหยับหยับ
เออ ค่ะ
อืมอันเดียวกัน
ปลูกกล้วยอยู่
โอ้ได้มาแล้วบาทนี่
ออกอีดีดิมื้อน่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามองนี่ตัวมองเดียวกันพร้อม โอ้
เดียวกันพร้อม
โอ
อ้ืม
ยพี่น้องเอ้ย
อืม
มันมาตั้งคักแถวบาทนี่
สองหาเต็มทีมดิ
สองห้าเต็ม
สองหาเต็มเต็มเลยบาทพี่น้องเอ้ย
เอาเห็นปะ
เออเอาอันนี้เอาไป เสียงลองเบิ่ง
ค่ะ
เล่าวขาดปัดพี่น้องเด้อ
ซื้อ
อืม
แต่ว่า
มาก็ซื้อมาก็ซื้อ
อืม
มีห้าหางหนึ่งสองสามสี่ห้า
แต่ สูตรของเพิ่นแท้ๆมีมีมีแค่หาคู่หาหาง
เออ
เนาะ
มีห้ามีห้าหาง
อ่าแต่ว่าไผได้สามตัวก็
อืม
เพื่อไว้
เอา
ค่ะ
เป่ากันก็ได้สองสามสามสองก็ศูนย์ศูนย์เป่ากันก็ได้สองตัวก็ได้
เออ
เออนี่นี่มันมีเป่า
เอานักที่สิบสามนักสิบสามนะ
โอ
อ่าวงกลม้ไว้แล้วนะคะ
ย อืม อืม
เห็นปะยัง
เลขบ่ยัง
บ่
มาอยู่อีกติ่งรถได้บ่ยาง
<laughs>
หรือจะมาด้วยกันเหมือนหนึ่งกับสาม
มามามา
เออ
เอารุดมาหลายหรอกมันเข้ารอบนี้แหละพี่น้อง
เออ
ว่าเมื่อเมื่อวานมันจันแตกเฉพาะอ่าเลขหนึ่งเข้าเฉพาะเลขวิ่งจับคู่มันเป็นหนึ่งหนึ่งหก
อ่า เออ
มันบอกสิบสามอยู่แต่ว่าบางทีไม่แห้งแล้วบางทีสิบสี่เอาสี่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 
โอ้
อ่า
สี่หนึ่งสามถึงได้แต่ว่าประมาณมันสี่จะมาแล้วสิ
โอ้ธรรมดาครับวิ่งวิ่งหนึ่งวิ่งสามแล้วเขาบนทางหลังทางล่าง
อืม อ่าแต่ว่าแปดสองห้าเนี่ย คล้ายๆกับเลขหกสองอ่ะพี่น้อง
อ่า
เอาพิจารณามึงเอา
เอาอันนี้เป็นคลิป ลาวขาดปั้ดได้เพียงเด้อ
อ่าลาวพัฒนา
เอาจังอ่าจังใดก็จังรอติดตามว่า
ค่ะ
อ่า
มากับสูตร
เอ่อสิมีโชคมีหมานำกันบ่เพราะว่าเลขเพิ่นอ่ามีเขามีหลุดแต่ว่า
ค่ะ
อ่าพุธนี่
ค่ะ
เห็นมันอยู่ด้วยนะ
มีโอกาสมาก เออ ได้เพียงเด้อใครที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์
ค่ะ
อ่าคนละไลค์คนละแชร์ได้เพียงเด้อเป็นกำลังใจกับทางช่องวันนี้เดินทางมาถ่ายทำให้ พ่อแม่พี่น้องอ่าอยากให้มีโชคมีหมานำกัน
ค่ะ
เนาะ
แต่ฮิปโลสิ
อ่า แหะลอยโลกเพื่อพี่น้องเดินทางมากะ
เรื่องโลกบ่
เนาะ ขั้นโทรมาบ่สะใจ ขั้นโทรโทรบอกเลขก็ได้พี่น้องว่าต้องเอามาฟังจังซี่แหละเออเพิ่นเน้นก็คือเน้นตามที่เห็นนั่นแหละบ่ต้องมาโทรถามอีก
มันตัวใหญ่สิ
อ่าเพิ่นเน้นตัวใดก็ว่าจังซั่นล่ะเอาโชคๆมันๆลำๆด้วยๆครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ